จอประสาทตาหลุดลอก จอประสาทตาหลุดลอกส่วนใหญ่เกิดจากการฉีกขาดเป็นรูของจอประสาทตาที่ทำหน้าที่รับภาพเพื่อส่งผ่านเส้นประสาทตาไปยังสมองภายหลังเกิดอาการฉีกขาดเป็นรู ในผู้ป่วยส่วนมากจะเกิดจอประสาทตาลอกตามมาทำให้การมองเห็นลดน้อยลงและเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ตาบอดได้หากเป็นอยู่ในตำแหน่งสำคัญและไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและถูกต้อง และเป็นโรคที่ไม่มีอาการเจ็บปวด ด้วยความไม่รู้ทำให้คนส่วนใหญ่ปล่อยทิ้งไว้จนเป็นถึงขั้นรุนแรง เพราะฉะนั้นการรู้ถึงสัญญาณเตือนของโรคประสาทตาหลุดลอกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใด และสัญญาณนั้นก็คืออาการมีแสงวาบคล้ายฟ้าแลบในตา อาการฟ้าแลบในตาเกิดจากน้ำวุ้นในลูกตาเสื่อมสภาพและหดตัวทำให้เกิดการดึงรั้งจอประสาทตา ผู้ป่วยที่เป็นวุ้นในตาเสื่อมจะมีอาการมองเห็นวัตถุหรือเส้นใยเล็กๆลอยไปลอยมาคล้ายยุงหรือลูกน้ำและอาจจะเห็นฟ้าแลบวาบวาบขึ้นการเกิดเช่นนี้ในบางรายก็ทำให้เกิดการฉีกขาดของจอประสาทตาแต่บางรายก็ไม่มีการฉีกขาดที่จอประสาทตา แต่ว่ากรณีของคุณพรพันธ์ไม่ใช่วุ้นตาเสื่อมธรรมดาแต่เป็นวุ้นตาเสื่อมอันตรายที่เกี่ยวพันกับการหลุดลอกของจอประสาทตา และนี่คืออาการวุ้นตาเสื่อมที่คนทั่วๆไปจะมองเห็นกัน และนี่คือวุ้นตาเสื่อมที่คุณพรพันธ์มองเห็น ของคุณพรพันธ์จะเห็นได้ว่าเห็นชัดกว่าและที่สำคัญที่สุดก็คือจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ที่จริงแล้วตอนนั้นในลูกตาของเธอเกิดความผิดปกติบางอย่างทำให้ลูกตาหดลง และในตอนนั้นเองจอประสาทตาเกิดการหดตัวและดึงรั้งกระตุ้นจอประสาทตาทำให้เกิดการฉีกขาด และมีโอกาสสูงที่จอประสาทตาหลุดลอกออกมาที่เป็นสาเหตุของการมองไม่เห็น คุณพรพันธ์กลับทำผิดพลาดนั่นก็คือการที่เธอไม่สนใจอาการเหล่านั้นและปล่อยทิ้งไว้เนิ่นนาน ถึงแม้ว่าเธอจะรีบไปหาหมอเพื่อรักษา แต่ว่าการมองเห็นของเธอนั้นก็ไม่อาจกลับเป็นเหมือนเดิมได้ สาเหตุอันตรายที่ทำให้เป็นโรคจอประสาทตาลอก หนึ่ง สายตาสั้นรุนแรง สอง อายุมีผลต่อโรคนี้โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปจะเกิดการเสื่อมของน้ำวุ้นในตา สาม การกระทำความรุนแรงกับลูกตาหรือการเกิดอุบัติเหตุกับดวงตาเช่นนักมวยที่ถูกชกที่ดวงตาและเกิดการฉีกขาดที่จอประสาทตา การป้องกันตัวเองไม่ให้ตาบอดนั้นอย่าละเลยอาการที่เกิดขึ้นกับดวงตา หากมีฟ้าแลบในตาปริมาณจุดดำเพิ่มมากขึ้นความถี่หรือแสงฟ้าแลบมากขึ้นต้องรีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยทันที คุณเคยมองเห็นเหมือนแมลงเล็กๆหรือจุดดำๆลอยอยู่ตรงหน้าบ้างหรือไม่ และเงานั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดคุณมองเห็นมันได้อย่างชัดเจนเลยหรือไม่ หากขืนปล่อยทิ้งไว้อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปก็ได้